น้องย่าค่ะ
อ่ะเธอไปดูได้
สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญามาดูฟาร์มแกะนครนายก
นกเอี้ยง
นกอะไรนะคะ
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงเหรอคะ นี่นกแก้วต่างหาก นกแก้วเรียกอัญญ่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นกแก้ว
ข้างหลังข้างหลัง
เพื่อนเพื่อน เพื่อนมากิน
<laughs>
เพื่อนเพื่อนมากินเพื่อนมากินเพื่อน
โอ้โหเพื่อนมากินแครอททำไมเพื่อนไม่มากินแครอท เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้เพื่อนเอาอะไรมาให้อ่ะ เพื่อนเก่งจังเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อน
ตัวใหญ่
ไหน
นู่น โอ้ตัวใหญ่มาก
มามันออกมาแล้ว
อะไรนะคะ
อันนี้มันออกมา
อ๋อ ออกมา นู่นไง น่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่
เฮ้ยตัวนี้น่ารักโผล่หัวมาแล้วย่า ย่าให้
ไหน
ย่าให้ลูก
ปวดฉี่มันอยู่ไปเล่นหัว
ย่าให้หมู เออ ย่าให้น้องลูก เออ คนเก่ง โอ้ เก่งมาก เอ้ย เฮ้ย ตัวเล็ก ย่าเอามือออกมา ย่า ปล่อย เก่งมากค่ะ น้องเต็มเลยอ่ะ
หมู
ตัวอะไรนะ
อันหมูอันหมู
หมู
ใช่ไหม
ย่า ดีๆ ลูก
ดูตัวนี้ออกมาดิ
เออ น่ารักย่าน้องเอาหัวออกมาแล้ว
ออกมาตัวจะออก
ย่า น้องเอาหัวออกมาแล้วให้น้องหน่อยลูก
น้องจะออกมาอยู่แล้วย่า
เออ เก่งมาก เอามานี่ มานี่
อันนี้อันนี้มันหนาว
ชอบหมู
ตัวไหนลูก
อันนี้มันหิว
หิว
อันนี้
อันนี้ทำไม
เก่งเก่งอ่ะ
เก่งมาก
นี่มันหิว
ย่าอย่าเอามือเข้าไป
หิวมากไหม อะหรอก
ม้ามันไม่นี่ไง
อิ่มยัง น้องอิ่มยัง
ย่าเอาเลี้ยงสักตัวไหมอ่ะที่บอก
เออให้ป๊าป๊าซื้อให้ไป
ค่อยๆนะลูก แล้วก็ปล่อยเลยนะเฮ้ย
อุ้ย
อย่าเอามือเข้าไปนะคะ อย่าเอามือเข้าไปนะคะ
ได้ส่ง
อยู่ในกรง
อ่ะอ่ะอ่ะอันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ ค่อยๆถือยาวๆถือยาวๆถือยาวๆย่าเก่งย่าเก่ง แล้วให้ตัวนั้นอ่ะ ปล่อยเลย
อีตัวนี้มันปากยื่นปากยาว
พอแล้วลูกเอาถอยออกมา วิ เนี่ยคะ
โอ้ยจะไหน
อะไรป้อนหนู
อะไร
กระต่ายที่ไหนล่ะ หนูลูก
เอาแครอทให้ลูกเอาแครอทให้กระต่ายได้ แม่ขอนั่ง ให้นะให้น้องกินได้เลยย่าให้น้องกินได้
น้อง
อุ้ยนู่นกระต่ายอยู่ใต้รถเต็มเลยอ่ะ
ไม่เอามาเลย
อ่ะเดินมาดูค่ะ
อุ้ยแม่ย่อย
หนูนกยูง
ไหนอะ
นั่นไงยืนอยู่บนโต๊ะแม่นึกว่าตัว
อ้าวกระต่าย
แม่นึกว่าตัวปลอม
เออ
นั่นกระต่ายนั่งอยู่นั่น
เออกระต่ายนั่นน่ะ
อัญญามาดูเร็วกระต่ายนั่งอยู่นี่ลูก
มาดูกระต่ายดีกว่าลูก เดี๋ยวมือยืนยื่นยาวๆเสกจับอย่างนี้น้องบอกกูไม่กินก็ได้วะ
ย่ามือมือให้เขาดีๆมันตื่นเต้นนะลูกอ่ะ
อืม
ไม่เอาไม่ยอม
กูกลัวแกะเหลือเกิน